สวัสดีจ้าสิพาเฮ็ดขนมเด้อจ้าขนมไทยๆนี่ล่ะขนมก้านบัว คือจากกินจ้า ใส่แป้ง โลนึงเลยนะจ้าเป็นแป้งเค้กนี่ ก็ต้องร่อนครับ เดี๋ยวเราไปใส่หม้อตัวนี้ ไปมัน นวดมันเข้าไป อันนี้เป็นน้ำกะทิได้จ้ะ น้ำกะทิ ประมาณสองแก้วนี่แหละจ้ะ ใส่เข้าไป แล้วใส่ทุกอย่างเข้าไปเลยเด้อจ้ะ ทุกอย่างเลย มันพืชจ้ะ ครึ่งแก้ว เขาก็จะใส่ น้ำตาลกลิ่นวานิลาลงไป สองช้อนเออสองห่อเลยจ้ะ ก็จะเอาความหอม จากกลิ่นวานิลาแล้วก็ ผงฟูด้วยจ้ะห่อหนึ่ง เกลือด้วยจ้ะ บัดนี้เราสิ มาสตาร์ทด้วยจ้ะ เดี๋ยวสักพักเขาสิตีไข่ใส่ลงไปด้วยจ้ะ ไข่สองฟอง อยากกินแบบไรก็เฮ็ดแบบนั้นละจ้ะคือแต่คืออยากกิน ก็เลยเฮ็ด ขนมขบเคี้ยว ธรรมดาแต่แสนอร่อย ตอนนี้จะเอาไข่ใส่ลงไปเลยเด้อจากสองฟอง ปิดฝาจ้ะเขาก็สิปล่อยให้มันทำงานไป เอ่อประมาณหนึ่งชั่วโมงได้ที่ละเขาก็สิมาเอาออกจ้ะ โอเคจ้ะเขาก็จะเอาหนวดประมาณนี้ละจ้ะเขาก็สิปิดเครื่องแล้วพักไว้จักชั่วโมงหนึ่ง โอเคปิดเครื่อง พักไว้ชั่วโมงนึงจ้ะ ตอนนี้สิมันเริ่มทอดกันเด้อจ้า ก้านบัว เฮ็ดแบบง่ายๆจ้ะแบบเขาอยากกินแบบใดเขาก็เฮ็ดมันแบบนั้นล่ะเล็กมั่งใหญ่มั่ง ก็ไม่มีปัญหา อร่อยเหมือนเดิมจ้ะ ทอดมันเหลืองๆจ้ะ มักกินขนมอันนี้ก็เลยเฮ็ดบ่อย ส่วนเค้กก็เฮ็ดอยู่เป็นบางครั้ง ขนมฝรั่ง แต่ส่วนมากสิมักกินขนมอันนี้มากกว่า ทอดเหลืองๆกรอบๆจ้ะ เหลืองเท่าไหร่ยิ่งดีกรอบเท่าไหร่ยิ่งดีจ้ะ ขนมเราก็จะได้เก็บได้นาน เหลืองประมาณนี้แหละจ้ะนี่ กำลังสวย เหลือนั่นเฮาก็สิทอด ต่อจนหมดจ้ะ การบัวเท่ากับเป็นอันว่าทอดเสร็จสับเรียบร้อยจ้ะเหลือแต่เพียงว่าคลุกน้ำตาล เดี๋ยวก็มาดูขั้นตอนจากคลุกน้ำตาลก็บ่ยุ่งยากอีหยัง ก็เฮ็ดแบบมันง่ายๆนั่นแหละจ้ะ ตอนนี้สิมาเคลือบขนมแล้วจ้าการบัวกันตองของเรา และนี่ก็เคี่ยวน้ำตาลไปแล้วจ้ะ น้ำตาลนี่ตามความมักความชอบ ใส่เกลือเข้าไปจ้ะ ยังไม่ได้ที่จ้ะ ตอนนี้ก็สิใส่เนยลงไปแล้วจ้ะ เนยประมาณนี้ อันนี้เป็นต้นหอมฝอยนะจ๊ะ บ้านเมืองนี่นะเขาก็เอิ้นนี่อย่าง ชนิดเหล่าเนาะ เป็นหอมฝอย หอมน้อยๆหนึ่งดอกจ้ะ วันนี้เขาก็สิเท ลงไปเลยจ้ะ อันนี้ เขาสิเฮ็ดแบบเคลือบ ธรรมดาได้จากเคลือบน้ำตาลธรรมดา บ่บ่แม่นเป็นเกล็ดหิมะ ใส่เม็ดพริกไทยดำลงไปนั่นด้วยจ้ะ พริกไทยดำนี่ก็คือว่าเขาปลูกเอาได้จ้ะ ก็ประมาณนี้ก็ก็จะเอาขึ้นแล้วจ้ะ โอเคเขาก็จะเอาขึ้นปิดไฟ ส่วนเป็นเกล็ดน่ะเดี๋ยว เราก็จะทำต่อ ส่วนที่เคลือบเป็นเกล็ดหิมะด้วยจ้ะเราก็จะเพิ่มน้ำตาลลงไป ตามมักตามชอบเลยด้วยจ้ะ แล้วก็จะเติมน้ำ เคี่ยวต่อจ้ะ นี่จ้ะ แบบเคลือบของเรา เป็นตากินบ่จ้ะ ส่วนตัวสีเคลือบพี่มาเรื่อยๆเราจะเพิ่มกระเทียมเข้าไปจ้ะ ส่วนตัวนี้ก็จ้ะเคลือบแบบกระเทียมน้ำตาลกับใหม่จ้ะ โอ้ยหา <laughs> เห็นแม่งบดขนม ปิดไฟแล้วด้วยจ้ะ เราก็สิขัวจะว่าน้ำตาลมันเป็นเกล็ดนั่นเด้อจ้ะ เกือบไหม้เนาะเกือบกินบ่ได้เนาะ โอเคจ้าขนมการบัวการตองเฮาก็เป็นอันว่าเสร็จสับเรียบร้อยนี่เป็นเคลือบน้ำตาลอันนี้เป็นเกล็ดหิมะบ่ไว้ดอกจากถือน้ำ น้ำตาลอันนี้กระเด็นใส่นิ้วมือนี่พองทันทีเลยจ้ะ ให้ก็น้ำมันอีก ใส่ยาสีฟัน คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละจ้ะ กินกับกาแฟได้จ้ะเข้ากันดีๆ สวัสดีจ้ะ ไปพอกันคลิปหน้า